ครบเครื่องเรื่องวัวชน SVC 747
ที่นุ่งจนเสร็จ เดี๋ยวลุงพาไปถึงเรือนเลย ถึงมันถามมาเลยว่าไอ้ขาว ผมว่า
ครับ ลุงกัน เราอยู่กับคอกของขาวหินหลงนะครับ ขาวหินหลง นายวัวชว่างครับ นายวัวชว่างครับ นี่แหละควาญเงินล้าน ควาญวัวซุปเปอร์สตาร์ของประเทศไทยครับ นายวัวชว่าง สวัสดิสารนะครับ หลายๆ ท่านเรียกว่าสว่าง ไม่ใช่นะครับ เขาชื่อชว่าง
มากี่ไขว่แล้วลูกพี่ ทั้งหมด
ครับ เรามาแลขาวหินหลงนะครับ นี่คือคอกขาวหินหลงครับ ครั้งก่อนที่ชนะ นี่นาพิจิตรชัยก็พักอยู่คอกนี้ครับ มีวงจรปิดด้วยครับ ครั้งก่อน เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ามาติดตั้งวงจรปิดด้วยไหมครับ
นะครับ เป็นลูกของหลังซานลักไห้ของผีแง่ของโอมูนะครับ โอของเขาก็คือไอ้น้ำผูนะครับ
ครับ ขาวน้ำผูผมก็เคยถ่ายนะครับ
น้ำผูตัวที่ชนะ
ครับ นี่แหละนายวัวชว่างครับ ควาญวัวเงินล้าน ควาญซุปเปอร์สตาร์นะครับ
นี่ความพร้อมความสมบูรณ์ครับ นี่ความอยู่ใจกับลุงว่าง ลุงสว่างสวัสดีครับ
ครับ เราจะสัมภาษณ์นะครับ นายวัวชว่าง ควาญคู่ใจของขาวหินหลงครับ ซุปเปอร์สตาร์วัวชน ได้รถยนต์คันที่ 2 มาแล้วครับ เรามาแลรถยนต์คันที่ 3 จะได้ใครครับ ขาวหินหลงก็มาอาบน้ำพอดีตอนเรามาครับ
ลุงสว่างสวัสดิสาร ควาญคู่ใจของดาวค้างฟ้าซุปเปอร์สตาร์วัวชนขาวหินหลงนะครับ ที่แฟนๆ รอคอยครับ จะทำศึกในวันที่ 15 ครับ โคขาวหินหลงของนายสว่าง พรหมคีรีนคร จะพบกับโคโหนดหาม เทพวิชา หรือว่าไอ้พุทธาครับ ของนายทอง น้ำชาติตรังนะครับ ทีมงานของจ่าเสือนครตรัง คู่นี้ชิงเงินเดิมพันกัน 2,020,000 บาท ฝ่ายชนะคู่นี้ครับ รับรางวัลรถยนต์เก๋ง และถ้วยรางวัลเกียรติยศเสือสามารถจากคุณพลันชัย อดีตเทพวรพันธ์ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสนามชนโคทุ่งโพธิ์สเตเดียม คุณประภัสสร สิทธิขจรยุทธนะครับ ประธานฝ่ายบริหาร แล้วก็คุณนคร พุ่มเพชร หรือว่าน้องอู๊ดในสนาม คู่นี้ครับ มาเยี่ยมความสมบูรณ์ของไอ้ขาว หรือว่าพี่ขาว ขาวหินหลง ได้ยินจากปากลุงว่างนะครับ ความพร้อมแค่ไหน ชนกี่ไขว่ พันพรือมั่ง มั่นใจเท่าใด เชิญ FC ได้ฟังจากปากลุงสว่างครับ
มั่นใจ 1000% รอบนี้
ถึงผมเห็นเลยว่าทำเขาลงล็อกสวยอย่างแรง
ครับ มั่นใจมาก
มั่นใจมาก ความพร้อม ฝาก FC ของพี่ขาว
ครับ
มาลุ้นมาเชียร์
ครับ มาลุ้นมาเชียร์กันได้เลย รอบนี้หินหลงชนแน่ ถ้าไม่เจ็บไม่ไข้นะ
วันที่ 15
วันที่ 15 ครับ
ถึงกับที่ชนผ่านมาแล้วได้รถกระบะสามคันแล้ว สองคันแล้ว ถึงวันนี้ชิงรถเก๋งมั่ง
ครับ
ฝ่ายชนะจะรับรถเก๋งหนึ่งคันครับ
วันนี้วัวที่เท่าไหร่ครับนะ
วัวที่
น่าจะ 18
วัวที่ 19 ครับ วัวที่ 19 แพ้สามนะ
ครับ ครับ
ลองเก้รถเก๋งจริงๆ มั่ง จะพบกับโคโหนดเทพวิชาครับ หรือว่าไอ้พุทธาของนายทองบ้านน้ำชาติ จังหวัดตรัง เรียก
ครับ ตอนนี้น้าเกียรตินะครับ น้าเกียรติกำลังสัมภาษณ์อยู่ครับ
นะครับ และก็ประธานฝ่ายบริหารนะครับ คุณนคร พุ่มเพชร
พุทรานะครับ พุทรา
คู่นี้ครับ
หรือว่าโนนามเทพวิชานะครับ
ความพร้อมความสมบูรณ์
เราไปฟังนาเกียรตินะครับ
ชนมาสองครั้งกับดาวรุ่งพุ่งแรง ผมอยากให้แฟนได้พูดคุยกับแฟนๆ FC นะครับ ที่จะติดตามในช่อง YouTube ของสืบสานวัวชน ได้รับรู้รับข้อมูลครับ เชิญครับ ชนกี่หน ชนที่ไหนมั่ง
ชนสองหนครับ
ชนสองครั้งนะครับ ชนสองครั้ง
สองครั้งครับ ปีในวัวชนะตุงส่งครับ
ตุงส่ง
ครับ
ชนะตุงส่งครับ ชนะ
ครับ ชนะตุงส่งที่ตังครับ ส่ง ชนะตามีดำครับ ตามีดำ สองครั้ง
ชนะตุงส่งกับตามีดำ วัวนี้วัวที่ 3 ครับนะ
ครับผม
พุทรานะครับ เป็นน้องของรูบคอปนะครับ สายเลือดของนาปากเหล็ก เจอกันแน่ ความพร้อมความสมบูรณ์เข้าเท่ากัน ซ้อมบริษัทเดียวกัน คุณภาพเข้าเหมือนกัน เจอกันแน่ครับ กับขาวหินลง กับโหนดงามเทพวิชา หรือว่าพุทราครับ รอชมในช่องทางของ YouTube ช่อง